ถ้ามองภาพรวมๆแล้วก็วัดกันที่ ความแม่นยำในการจบสกอร์นะฮะ มัน เรื่องของเกมแท็กติกแล้วเนี่ยผมคิดว่า ไม่ได้เป็นรองกันนะฮะการการ ที่รู้เขารู้เรานะผมคิดว่าแล้วก็เราก็ทำได้ดีโดยเฉพาะช่วง ในช่วงเริ่มต้นนะจากก่อนที่จะเสียประตูเนี่ย ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยในเกมนะครับแต่พอเรามาพลาดจ่ายฟุตบอลพลาดติดแล้วก็ ไปเจอจังหวะการโต้กลับ ที่อันตรายนะครับแล้วเขามีโอกาสยิงแล้วเป็นการยิงที่ ที่ได้ผล ด้วยแล้วก็อาจจะมีโชคด้วยฉะนั้นทีมที่ มีความสามารถมีความแข็งแกร่งแล้วได้ประตูนำเนี่ย มันก็ยากนะที่ที่เราจะทวงประตูคืนแต่ว่า ก็ถือว่าเราก็มีโอกาสนะโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังเราก็มีโอกาสที่จะ สร้างจังหวะการยิง นะส่วนเกมทั่วไปก็แน่นอนนะครับเมื่อเรามาพลาดอีกลูกนึงมันก็เขาก็ยิ่งเล่นง่ายขึ้นฉะนั้นวันนี้ ก็ ถ้าสรุปในส่วนตัวแล้วก็วัดกันที่ความแม่นยำในการจบสกอร์นะครับต้องยอมรับผลตรงนั้นครับ